รูเบน อโมริม จะทำทุกอย่างเพื่อเสริมทัพให้ได้ ในตลาดซื้อขายแมนยู ช่วงหน้าหนาวนี้ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเพิ่งเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนที่ผ่านมามี ยี่สิบเก้า แต้มตามเดิมจาก ยี่สิบสาม อยู่ที่ สิบสี่ ของตาราง อย่างไรก็ตามมีข่าวว่าปีศาจแดงอาจเสริมทัพเพิ่มไม่ทันแล้ว โดยตอนนี้ในตลาดหน้าหนาว มีนักเตะเข้ามา สาม รายคือโจฮิวกินวีแกน กลับจากยืมตัวไอเดนเฮเวนอาร์เซนอลอยู่ ยี่สิบเอ็ด และแพทริกดอกูเลเช นักเตะเป้าหมายสำคัญอย่างมาทิตแตน กองหน้าจากไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่น่าได้มาร่วมทัพ เพราะการเจรจาระหว่างสโมสรไม่ลงตัวฝั่งเสือใต้ต้องการสัญญายืมตัว พ่วงซื้อขาดหรือซื้อขาดไปเลย รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า เราพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพัฒนาทีมโดยไม่ให้ผิดพลาดเหมือนแต่ก่อน ขณะที่ตลาดซื้อขายรอบนี้มันยากมาก ผมอยากแก้ไขทีม ผมรู้ว่าสโมสรจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง บางครั้งมันก็เป็นไปได้ แต่บางครั้งมันก็เป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้ตลาดซื้อขายหน้าหนาวจะปิดลงวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ เวลาท้องถิ่น ยี่สิบสามนาฬิกา เวลาไทย หกนาฬิกา เช้าวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์